วันนี้เราจะมาสร้างสวนสัตว์ใน map เก้าสิบเก้า คืนในป่า ไปกันครับเบคอน เราจะไปสร้างสวนสัตว์กัน ซึ่งสวนสัตว์ที่เราจะสร้างมันจะเก็บได้ประมาณ เจ็ด ตัวนะ ซึ่ง เจ็ด ตัวก็ตามนี้เลย เข้ามาในเกมแล้วครับทุกคน อย่างแรกเลยผมจะเก็บกระต่ายก่อน ผมอยากได้ขามันอะขอ drop ได้ไหม ไม่ได้ไม่ drop นี่ได้แล้วครับทุกคน ขากระต่าย ขามันอู้ drop สองอันเลยอะเยี่ยมไปเลย เราจะได้ไปทำที่ครอบหูนะ เป็นอะไรที่ดี เยี่ยมมากเจ้าเบคอน <laughs> เกมนี้มีเพื่อนนี่ดีจริงๆเลยนะทุกคน เล่นคนเดียวไม่น่าไหว และอย่าหาเล่นเลยดีกว่าคนเดียว อู้ผมไปจัดการหมาป่าเลยดีกว่า ตอนนี้ผมมีขากระต่าย แล้วสิ่งที่ผมต้องการก็คือหนังของเจ้าหมาป่าน้อย ผมโคตรบางเลย ข้างหน้ามีกล่อง ขอหวังว่าน่าจะเป็นถุงนะ เฮ้ย มีบาร์ครับ แต่คลิปที่แล้วเราเล่นไปแล้วดิ เราจะเล่นอีกอะ วิเฮ้ย เข้าด้วยทีเดียว โอ้โห ผมนี่มัน เก่งจริงๆเลย เปิดกล่องขึ้นมา โอ้โห มี มีพริกปะเนี่ย อันนี้กล่องพริกนี่ เออ เปิด เปิด เปิดขึ้นมา ไม่รู้ว่าอะไรอะไม่ทันไรวันก็ใกล้มืดแล้วครับทุกคน แต่วันแรกเราไม่จำเป็นต้องกลัวไอ้นั่นใช่ไหม ไอ้นั่นน่ะ ทุกคนก็รู้ไอ้นั่น ว้าว ผมได้ชุดเกราะมา วางเข้าไปเลย กิน กิน หิวหน่อยก็กินซะหน่อยอุ้ย ในแมปมันขึ้นไอ้หมวกนั้นแล้วอ่ะ ผมว่าผมไปที่หิมะนี้ดีกว่า เพื่ออาจจะเจออะไรที่มันดีๆนะ ข้างในนี้มีอะไรเอ่ย นี่มันที่คราฟของนี่อ๋อโอ้หนาวง่ายเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไอตัวนี้ก็คือจิ้งจอกใช่ไหม ผมจะต้องจับมันมา มันก็คือหนึ่งในนั้นแหละ แล้วมีนักธุรกิจ trader มา ลุง trader มา เดี๋ยวผมกลับไปแลกของก่อน นี่เลยเท้ากระต่ายลุง เอ่ออีลุง เอออีลุง เอาไป นี่ผมเอาถุงดีกว่า ถุงน่าจะดีสุดละ เก็บได้สิบห้าอัน ถ้าห้าอันไม่น่าไหวเจ้าหมาน้อย ขอหนังนายหน่อยดี นายไม่ให้เลยอ่ะ นาย ไม่ให้ โอเค ไม่ drop ผมช่วย ผมจัดการหมาหมดแล้วเนี่ย มันยังไม่ drop เลย ทุกคนช่วยนับหน่อย ผมเก็บ ผมฆ่าไปกี่ตัวนะ น่าจะมียี่สิบตัวได้มั้ง ยังไม่ drop โอกาสมันจะต่ำไปไหน เยี่ยมได้ไฟฉายเก่า อุ้ย เสียงนก นกฮู้เหรอ เดี๋ยวจับเข้ากรงเลย เดี๋ยวผมจะทำสวนสัตว์นกฮู้ ไม่รู้มันเก็บได้หรือเปล่า <laughs> มันไม่น่าทำสวนสัตว์นกฮู้ได้นะ มันเป็นตัวบอสเหมือนกวางอะ แต่ก็นะ มีเด็กมาคนนึง โอ้โห อะไรเนี่ย ดูเหมือนเพื่อนของผมน่าจะเอาพริกมาเยอะเลยนะ ซึ่งถือว่าดี ใช่ไหมพวก กินพริกมันดีไหม โอเค ถือว่าดี โอเค ตอนนี้ผมจะไปตรงหิมะก่อนแล้วกัน อุ้ย ผมว่าผมฆ่าตัวพวกนี้ก่อนแล้วกัน ผมจะได้ทำหูฟังได้ที่ครอบหู อืม drop ไหม drop หนึ่ง เยี่ยมไปเลย หูหนาวไวมาก อย่างน้อยก็ได้มาหนึ่งอัน นี่วางตรงนี้เลย แล้ว โอเคพริก อืม ขออีกหนึ่งอันได้เปล่า drop drop ไม่ drop drop โอเคครบตอนนี้ที่ผมพยายามหาก็คือน่าจะต้องหาอะไรที่มันตัดต้นไม้ได้ง่ายๆอย่างเช่นขวานเพื่อที่จะเอาไม้เยอะๆซึ่งการทำสวนสัตว์ไม้มันต้องใช้เยอะแน่นอนนี่ผมไปวางตรงไหนเนี่ยผมต้องวางตรงนี้ดิเอ่ม ตรงนี้หรือเปล่าเออตรงนี้นี่หว่าเออสามอันเลยผมต้องไปฆ่าเพิ่มผมไปวางผิดฮัลโหล drop ไหมไม่ drop ต้องการอีกสองอันน่ะ ไม่ drop เลยอ่ะ ขอพักในบ้านนี้ก่อนแล้วกัน ทุบกล่องด้วยกล่องพวกนี้มันกล่องน้ำแข็งมันมีสิทธิ์แบบมีขวานดีไหมนะขอให้มีขวานดีๆแต่เมื่อกี้ผมได้เก้าอี้มาเออเก้าอี้นี้มันน่าจะได้ไม้ห้าอันต่อหนึ่งเก้าอี้เลยมั้งถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมเลยใกล้ตอนดึกแล้วผมว่าผมกลับบ้านดีกว่ามีถังน้ำมันโอเคน้ำมันก็ถังน้ำมันอุ้ยกวางมาแล้วโอ้ผมมีไม้อยู่หนึ่งร้อยยี่สิบสองอันโคตรเยอะงั้นมีเยอะขนาดนี้แผนที่ก็ทำแล้วผมเริ่มสร้างเริ่มสร้างนิดนึงดีกว่าอ่ะสวนของเราจะเป็นแบบแนวกลมๆนะซึ่งวิธีการทำก็คือผมจะอ่าวางตรงนี้หนึ่งอันนะฮะแล้วก็วางเพิ่มตรงนี้อีกเอ่อพื้นที่ของผมยังไม่กว้างพอดีผมว่าต้องรอขยายแคมป์ไฟก่อนผมน่าจะสร้างได้แต่ตอนนี้ฟาร์มไปก่อน
A few moments later.
มีคนกำลังจะมาโจมตีเราคืนนี้โอเคใส่ตรงนี้ก่อนนี่เอามาเลยนี่นี่ขยายพื้นที่โอเคผมวางกำแพงเพิ่มก่อนตรงนี้หนึ่งอันนะปั๊บอืมเราจะทำแบบแนวแนวบวกก่อนบวกบวกอ่าตรงนี้อีกหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งโอเค ถือว่าเป็นการเริ่มต้นได้ดีนะพวกลัทธิมาแล้วพวกกวางก็มาอีกนี่แน่ตายไปซะคือลัทธิครั้งแรกมามันยังไม่มีไอตัวปืนใช่ไหมน่าจะยังนะนี่ไม่มี มีแค่สามตัวเองเหรอ โอ้ยกระจอกนะอย่างผมต้องเจอเป็นร้อยผมตายอ่ะเจอเป็นร้อยผมว่าเราทำไอ้นี่ดีกว่าดูเหมือนเราน่าจะต้องการทำให้ไฟมันเพิ่มเยอะๆนี่ไปเลยลุง ขอขวานแล้วกัน ขวานผมเริ่มดีขึ้นแล้วโอ้ฝนตกเองผมว่าผมจะไปตรงหิมะซะหน่อยแต่ฝนก็ตกแต่ก็ไม่เป็นไรเราไปตรงหิมะแล้วเมื่อไหร่ผมจะทำชุดกันหนาวได้เนี่ยผมหนาวเอ้ยตรงนี้มีเป็นกลุ่มเลยมีเป็นกลุ่มเลยมีเป็นกองเลยตายขอหน่อยขอหนังอย่าบอกนะไม่ drop สักตัวจริงด้วยไม่ drop ยิง ยิงยิง โอเค drop ขาดแค่อันเดียวอุ้ยหนาวเข้าในบ้านก่อนแล้วกันโอ้ผมว่าของในบ้านนี้เยอะแน่นอนมีกระสุนมีถังแก๊สมีเหล็กแล้วก็มีเอ่ออะไรเนี่ยนกฮูกไม่รู้อ่ะมันเหมือนเขาบอกว่านกฮูกนกฮูกไม่ชอบอะไรที่มันขยับแล้วก็นกฮูกเท่ากับวัดเอ่อวัดน้ำแข็งนกฮูกหิว <laughs> อะไรไม่รู้แต่ก่อนอื่นผมยังไม่ได้หนังจิ้งจอกเลยอันสุดท้าย ขอ drop แค่อันเดียวอ่ะ อันเดียวผมก็พอแล้วอันเดียวฉันก็พอแล้ว drop นี่ไง drop แล้ว <laughs> กว่าจะ drop ยากเย็นเหลือเกิน ต่อจากนี้ผมก็จะได้สำรวจแบบไม่ไม่ลำบาก อ่ะ ใส่เข้ามา เยี่ยมไปเลย มาดูซิว่าไฟของเราจะเป็นเลเวลห้ามายัง ยังไม่เลเวลห้าเลย เออ เราควรใส่ตรงนี้เนาะ เมื่อกี้ผมทำไมผมไปใส่ตรงๆอ่ะ ตรงนี้มันใส่ได้ไหมแก๊ส ไม่รู้แฮะ Lightning Rod เอามาหนึ่งอัน Torch เหรอ Torch ดูเหมือนไม่ค่อยจำเป็นแฮะ Lightning Rod เอ่อ ตรงนี้ละกันนะ ผมว่าผมไปหาลงดันกันดีกว่า อยู่แต่บ้านมันไม่ค่อยมีอะไร และมันก็ใกล้เช้าแล้วด้วย ดันอยู่ข้างหน้าผมเลย ลุยกัน ลุยกันเลย ดันเลเวลหนึ่ง ดันมัน Stronghold มันจะมีเลเวลอื่นไหมอะมีแต่เลเวลหนึ่งเหรอ อุ้ย ทีเดียวตายเลยเหรอ ไรเฟิลแรงจัด อืมตานาไป อืม ตาย ง่าย easy ไม่ขนามือหรอก อืม อืม ยิงเข้าไป คุณในผมหมดแล้วอ่ะ ผมควรเก็บคุณในมาสู้ในดันนะเนี่ยโอเค แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อย เราก็มีปืนไรเฟิลที่กระสุนใกล้หมด อื้อหือทำไมมันมาใกล้หมดอะไรตอนนี้เนี่ย เฮ้ย มันไม่ขยับเหรอ What แล้วหมดแล้ว เหลือแต่คู่ใน <laughs> เหลือแต่มีดแล้วสินะ ตีแล้วถอย ตีแล้วถอย ตีแล้วหลบ อืม เสือดัง มันมีกี่ wave เนี่ย มายิงแล้วก็ต่อย ยิงแล้วก็ฟัน โห จะตายแล้ว bandit กินซุกด้วยมา ตาย ผ่าน เยี่ยม อย่าบอกนะมีอีกอ่ะ นั่นไงมีอีก อุ้ย มันตีผมไม่โดนอ่ะ มามีอีกไหม มี หนึ่งตัว ตรงนี้อีกสองตัว จำได้ว่าหนึ่งห้องมันจะเกิดสามรอบใช่ไหมอ่ะ มันจะเกิดอีกรอบหนึ่ง ตรงไหน ตรงนี้ นั่นไง ฮึบ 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 เออ ผมจะตายไหม ไม่ตาย ทำไมบางทีมัน มันก็ยิงแม่นยิงแรง แต่ตอนนี้มันง่ายเหลือเกิน โอเค มีเหล็กเต็มเลย โอ้ มีอันนี้ด้วย เก็บเก็บ กล่องเพชรก็เปิด เปิดกล่องเพชรมา หู เพชรเต็มเลย เก็บนี้ แล้วก็เปิดกล่องแดง ขอเป็นเชนซอได้ไหม ผมจะได้ตัดไม้ อืม อะไรอะ โห เกาะ เกาะ เกาะสะท้อน ใช่ไหม มันคือเกาะทอน มันก็ควรเป็นเกาะสะท้อน ถือว่าไม่ได้แย่แล้วมั้ง เรามาทำกำแพงของเราต่อดีกว่า เอามาสัก เอ่อ สี่อันแล้วกัน อ่ะ ทำเป็นรูปบวกก็ตรงนี้อีกหนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่ง ตรงนี้ด้วยดิ อ่า ผมได้รูปบวกแล้ว โห เพิ่งได้รูปบวก ไม้จะต้องแบบต้องการอีกเยอะ โอเคครับ อีกประมาณ เอ่อ สี่อัน รูปบวกแล้วเราก็ต้องทำรูปบวกอีกทีหนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็วางอย่างนี้ อ่า ตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้มีน้ำด้วย บ่อน้ำ บ่อน้ำมันต้องจับสัตว์ที่มันเป็นน้ำ แต่เกมยังไม่มี เฮ้ย เราได้ เฮ้ย เราก็ได้ฐานมาเบื้องต้นอยู่นะเนี่ย โอเค ผมว่าถอนทำรอบๆแบบนี้ อ่า เอาไม้ ไม้ปิดไว้ เผื่อมันเข้ามาในแคมป์ พวก monster มันอันตราย โอเค เด็กน้อย ขังเด็กน้อยไว้ข้างในแคมป์ โอ้ยไม้ผมหมดแล้วโอเครอบแรกนะครับทุกคนการทำคอกไม่ใช่คอกในสวนสัตว์ก็ได้ประมาณนี้ถือว่าโอเคนะผมเก็บได้หนึ่งตัวสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอุ้ยกี่ตัวเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด ตัวผมว่าเราต้องทำที่ขุดน้ำมันเรามีปัญหา <laughs> น้ำมันไม่ค่อยพอโอเคผมว่าผมอัปเกรดอันนี้แล้วก็เราขาดไม้เฮ้ยเราทำได้เลยนี่หว่าเราแค่ต้องการไม้ยัดเข้าไปเลยโอเคทีนี้เราก็ทำที่ขุดเจาะน้ำมันได้สักทีกว่าจะได้โคตรนานและอันต่อไปที่ผมจะทำก็น่าจะเป็นอันนี้แหละมั้งที่คราฟกระสุนเราจะได้บุกแบบบุกพวกลัทธิเยี่ยมไปเลยถังน้ำมันกว่าจะได้เอาละเราได้เราไปล่าลงดันเราไปหากล่องที่มันดีๆแล้วก็ให้มัน drop ของที่ขุดไม่ใช่ที่ขุดที่ตัดไม้ที่ chainsaw เลื่อยแต่มันไม่น่าได้ง่ายขนาดนั้นหรอกมันเป็นของ rare เลยนะ
A few moments later.
นี่ไงเก็บเลยโอ้โหเลเวลขาดอีกห้าอันเองขาดอีกห้าอันก็โอเคเลเวลห้าแล้วไงนี่ครับนี้ดีกว่าทุกคนเครื่องทำกระสุนเอากระสุนมาเยอะๆผมจะได้ไปบุกต่อกดนี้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 นี่กระสุนผมมีตอนนี้สี่สิบแปดนัดก็ก็น่าจะพอแหละนะมันก็ควรพอแหละมาแล้วจ้าอุ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยพวกนี้ไม่เกี่ยวดิเฮ้ยพวกนี้ไม่เกี่ยวดิโอ้โหมาได้ไงครับมาโอ้โหเยอะเหลือเกินอืมตายเก็บตังค์ด้วยไม่รู้ตังค์เอาไว้ทำอะไรน่าจะเอาไว้ซื้อของนะครับแต่พ่อค้าซื้อของมันไม่มาสักทีอุ้ยแรงนะเนี่ยเอาคู่ในดีกว่าโอ้ยิงยิงยิงผมจะตาย bandit เยี่ยมประตูเปิดผมมียาเยอะนะเนี่ยกินซุปดีกว่าฮัลโหลโอ้ยคนเยอะจัดเพื่อนผมใกล้ตายนี่ตายเฮ้ยเมื่อกี้ผมทำบั๊กอะไรวะทุกคนเห็นไหมผมสลับสลับรัวๆแล้วมันยิงกระสุนรัวๆไปเลยหมดอ้าวยังไม่หมดนะฮะนี่เดี๋ยวผมสลับห้าหก ห้าหก ห้าหกโอ้โหนี่มัน เอส เอ็ม จี นี่หว่ายิงได้รัวๆ <laughs> ถ้าเราไม่มีกระสุนใน Lenovo Lenovo แล้วผมสลับอย่างนี้นะไม่ได้เอ้ยเหมือนได้ฮึบนี่ไงได้โอเคมันก็จะแปลกๆหน่อยนะทำทำไมบางทีมันได้บางทีนี่ไงยิงสองนัดบางทีก็ไม่ได้ก็งงอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้ฟันให้ตายก่อนโอ้ยยังไม่หมดตัวนี้ตัวสุดท้ายขอให้เป็นตัวสุดท้ายเถอะตายเปิดโอ้ในที่สุดก็เปิดสักทีเก็บเลยครับแล้วก็ chainsaw จงตื่นมาใช่ไหม chainsaw ใช่ไหมอ่า chainsaw มันคือ chainsaw เอาละครับผมจะให้คุณเบียร์คอนจับ chainsaw นะฮะเขาเป็น lumberjack อาชีพตัดไม้เก็บเลยพวกเก็บมันผมกด E อืมนี่ฮ่า ตัดไม้ซะพวก <laughs> ฮ่าฮ่า ทีนี้สวนสัตว์ของเราก็จะมีไม้เยอะๆ แล้วผมก็จะจับสัตว์ทุกตัว แต่ตอนนี้มืดแล้วไง โอ้โห เพื่อนตกใจหมดเลย กวางอยู่ดีๆก็มา แล้วกวางมันโกรธด้วยนะเมื่อกี้อะ โอเค ระหว่างนั้นผมจะทำเตียงเก่า เตียงธรรมดาทำไม่ได้ ไม่พอ ผมจะทำให้มันกระโดดได้นะ ตรงนี้กระโดดไม่ได้ ผมก็จะวางเตียงตรงนี้ แล้วผมก็จะโดดกระโดดขึ้นข้างบนได้ ตรงนี้ก็สามารถกระโดดขึ้นได้เพราะว่ามีแคมป์ อ่า ตรงนี้กระโดด กระโดดได้เพราะมีที่ทำอาหาร ตรงนี้ก็กระโดดได้เพราะมีวางอาหารไว้ โอเค ไหนๆ เราก็มีไม้เยอะแล้ว ได้เวลาสร้างกำแพงรัวๆ ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้ต้องปิด อ่าฮะ ตรงนี้ก็ต้องปิด ตรงนี้ก็ต้องปิด โอเค เราจะปิดตรงนี้อีก แล้วก็ตรงสุดท้ายปุ๊บ ตรงนี้ ตอนนี้ก็ไม่มีใครสามารถเข้ามาในแคมป์ไฟของเราได้แล้ว วิธีจับสัตว์ของเราก็คือ ผมจะต้องปิดให้ ประมาณนี้แล้วกันผมจะล่อสัตว์มาตรงนี้ แล้วให้มันเข้ามาอยู่ตรงนี้ แล้วผมก็จะขังตัวเอง และจากนั้นผมก็จะกระโดดหนี กระโดดหนีได้ไหมเนี่ย ไม่ได้วะ <laughs> ผมกระโดดหนีไม่ได้ ผมต้องมีไอเทมอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันทำให้กระโดดแบบแบบนี้ได้ ที่มันเหยียบแบบนี้แล้วกระโดดขึ้นไป ไม่งั้นผมโดนสัตว์พวกนั้นตีตายเนี่ย อ่า อันนี้น่าจะกระโดดได้นะ โอเค วางตรง วางตรงนี้แล้วกัน ผมสามารถเก็บได้หนึ่งตัว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัว ถือว่าพอดีเลยโอเค วาง ปิดตรงไหนต่อดี ปิดตรงนี้ต่อ โอเค ตรงนี้ได้หนึ่งตัว ตรงนี้ได้หนึ่งตัว ตรงนี้ก็ได้อีกหนึ่งตัว นี่วางปิดไปเลย เอ่อ ปิดไปเลย เราจะลากเข้ามาตรงนี้ แล้วผมก็จะขังมันไว้ อืม อืม ตัดไม้มันจัดทุกคน อืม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 เฮ้ย ไม่ใช่ตัดคน ตัดไม้ดิเพื่อน โอเค ผมว่าประมาณนี้เสร็จไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลือแค่เราเอาสัตว์เข้ามาแล้วก็ปิดมันซะ ซึ่งสัตว์ตัวแรกที่ผมจะจับก็คือกระต่าย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะจับกระต่ายไง นี่มันมีแครอทอยู่นี่หว่า ล่อแครอท อืม ฮัลโหล มาเปล่า มันไม่มา อ๋อ คาตานะตบได้ไหม ตบได้ แต่มันก็ มันก็ไม่มาอยู่ดี โอเค เอาง่ายกว่านั้น ผมจะไปหาหมาป่า หมาป่าผมว่าน่าจะง่ายสุดละ นี่หมาป่าตัวน้อย หมาป่าตัวจอย หา มานี่มา แกโดนจับเข้าคุกแน่ เฮ้ย อย่าไปไกลสิ กลับมากลับมา เออ กลับมากลับมา กลับมากลับมา เออ กลับมานี่ กลับมานี่ มานี่สิพวก เออ เข้ามา ทำไมมันไม่เข้ามา เออ พวกเอ้ย ทำไมมันไม่เข้ามา โอ้ แย่แล้วทุกคน พื้นที่มันกว้างไป มันก็เลยไม่เข้ามาละ ผมขังแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ มานี่มา เฮ้ย มาอยู่ มาอยู่ ผมต้องตีนี่หว่า โอเค ได้หนึ่งตัวแล้ว ไอ้เจ้าหมาน้อย <laughs> อยู่ตรงนี้นะ อย่าออกไปไหน เฮ้ย มันออกได้ ฮัลโหล อย่าออกมาสิ กลับเข้ามา กลับเข้ามา เอ้า ตาย หาตัวใหม่ก็ได้วะ เจ้าหมา ตามมา มันจะมืดแล้วหมา ตามมาเร็ว มาเร็ว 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 ใกล้มืดแล้วนะ นกฮูกก็มาด้วย โอ้โห ทำไมนกฮูกมันมาตอนนี้วะเนี่ย อย่าเพิ่งมาได้ไหม เดี๋ยวผมจับเข้ากรงเลย อยู่ดีๆไม่อยู่ อยากมาอยู่กับผม มานี่มา หมาน้อย หมาน้อย มานี่ อย่าเพิ่งตายนะ โอเค เข้าบ้านนี้เลย เข้าเลย เข้าเลย โอเค ขังแล้วทำไมมันถึงตายเนี่ย ผมว่ามันเป็นเกาะผมแน่เลยที่มันสะท้อนน่ะ เราไปล่าหมากันต่อ เทคสาม หมาป่า มานี่มา โอ้โห มันตีผมมันก็เลือดเจ็บแล้วอะ <laughs> ผมต้องระวังให้ดี โอเค มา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  โอเค เป็นเด็กดีมาก เข้ามาเลย เอ้ย อย่าหนีสิ อย่าหนีดิ คุณนายปลา เอาไม่เข้าแล้วว่า ทำไมไม่เข้าอ่ะ เบคอนมาล่อให้หน่อย <laughs> เข้าไป <laughs> มันไม่เข้า เลื่อย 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 เอาเลื่อยนี่เข้าไหม เลื่อยก็ยังไม่เข้า อ่า อ่าน ผมว่าหมาตาย ผมว่าหมาตายอีกรอบนึง นั่นไง หายไปอีกแล้ว นี่ผมจะสามารถจับสัตว์อะไรได้บ้างเนี่ย ผมจับตัวใหญ่ๆเลยแล้วกัน ไม่ไหวแล้ว เอาละ ผมเจอแมมมอสและหมี ซึ่งผมจะเอาหมีก่อนเลย ตัวแรกมา เวลาอีกหนึ่งนาที หวังว่าน่าจะทันนะ หมีมันจะมาใช่ไหมทุกคน มันไม่ โอเค หมีมันสามารถอยู่ในนอกไบโอมได้ด้วย ซึ่งถือว่าเยี่ยมไปเลยครับทุกคน อ่า เอาใกล้ๆน้ำนี่เลยแล้วกัน เพื่อนเข้ามาเลย เอาเพื่อน ไปไหน เดี๋ยวมึงไปไหน กลับมาก่อน เออ มา มา มานี่มา มานี่มา เฮ้ย อย่าเพิ่งไปดิ มานี่ อย่า อย่าพึ่ง ทุกคน มันไม่มา อ้าว อ้าว พวก เออ เข้ามา เข้ามา แล้วก็ปิด สุดยอด เยี่ยม แล้วผมตายไหม ไม่ตาย <sighs> สัตว์ตัวแรกของเราหมี เฮ้ย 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 หมีมันจะกระโดดมาแล้วนั่น ผมใกล้ตายแล้วด้วย ไปกินอาหารกัน เฮ้ย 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 หมี หมีออกมา ฮัลโหล เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่อย่างที่เราคุยไว้ดิ เดี๋ยว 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 หมี เออ กลับเข้าไปก่อน หมีนี่นาย อืม จะเก่งไปแล้วนะ ทุกคน <laughs> ทำไมหมีตัวแรกของเรามันก้าวร้าวขนาดเนี้ย ผมว่าผมต้องไปไกลๆว่ะ อ่า ไปไกลๆ แล้วก็กลับมา โอเค ถือว่านิ่งแล้ว ใช่ไหม อ่า นิ่งแล้ว โอ้โห กว่าจะนิ่ง ขี่เล่นได้แล้วตอนนี้ โอ้โห เฮ้ย เจ้าเบคอนเหยียบหัวมัน อ่า ไม่ใช่อย่างนั้นดิ เฮ้ย อย่าเด้า อย่าเด้า ทุกเพศทุกวัยนะ ช่องนี้ สัตว์ต่อไป เราเอาตัวใหญ่ดีกว่า ไอ้ตัวเล็กมันไม่ค่อยโอเคอ่ะ พวกหมาอะไรแบบนี้มันยาก เลือดมันน้อยด้วย และตัวต่อไปก็คือนั่นแหละ แมมมอส เราจะต้องไปหาแมมมอส ไม่มีแล้ว นั่นไงแมมมอส โอ้โห ตัวอย่างใหญ่เลย แมมมอส นาย ขอเลี้ยงให้เชื่อง เชื่องให้เลี้ยง มาเลยครับ มาเลยครับ ถ้าอยากอยู่ดีมีสุขต้องมาอยู่กับผม ไป พี่ไทม์จะเลี้ยงเอง มาแล้วลากแมมมอสมาแล้ว นี่เราคิดอะไรอยู่เนี่ย เลี้ยงแมมมอสเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ย โอเคมาเร็ว ตรงนี้เลยตรงนี้เลย อ้าวอย่าอย่าหนีเด็ดขาด อย่าคิดที่จะหนี อย่าคิดที่จะหนีเข้ามา เข้ามาแล้วก็ฮึบกระโดดหนี ไม่งั้นผมตาย <laughs> โหครึ่งหัวใจตลอดเลยเฮ้ยเว้ยเว้ยเว้ยแมมมอสทำอย่างนั้นไม่ได้ดิ มันไม่มีในสคริปต์เพื่อน โอ้โห อะไรอ่ะ เบคอนเราต้องล่อแล้วแหละอย่างนี้ ล่อเข้าไปสักคอกหนึ่ง โอ้ my god เบคอนลากเข้าไปเดี๋ยวปิดให้ มันเข้าไปได้ไหมอ่ะ ดูเหมือนมันมันก็มันก็พยายามอยู่นะทำทวน ผมว่ามันไม่เข้าอ่ะทำไงดีอ่ะผมไปทำไม้ดีกว่า แล้วขังมันอีกคอกหนึ่งเลย อ่าครับครับครับโอเคโอเค มันเข้าแล้ว เข้าแล้วมันเข้าแล้วหนีหนีไกลๆต้องอย่าให้มันเล็งหนีไกลๆเลยเบคอนหนีไกลๆเลยนั่นแหละ นั่นแหละงาโอเค ตัวที่สองแมมมอสกว่าจะได้ นี่ ยากเย็นเหลือเกิน ตอนนี้เราจะมีหมีและเราก็จะมีแมมมอสโอเค ผมจะทำภารกิจของผมต่อ จะเอาหมีน้ำตาลมาให้ได้ ซึ่งหมีน้ำตาลอยู่ฝั่งนี้ นั่นไงไอ้หมีข้าไม่เรียกไอ้พี่หมีแล้วมานี่ไอ้หมี พี่หมีเดินช้ากว่าหมานะเนี่ย ผมว่าผมจัดการหมาสักตัวหนึ่งดีกว่า ไม่งั้นผมโดนตีตายแน่ เฮ้ยช่วยด้วย จะตายช่วยด้วยอ่าฆ่าตัวนี้แล้วแล้วกัน อ่ารอไป โอ้รอหน่อยรอหน่อย จะตาย รอหน่อย <laughs> รอไอ้หมีไปหน่อย อ่าไอหมีในคอกนี้คอกนี้คอกนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนเราจะตายครับทุกคน อ่าเอ้ยหมาฟ้าหาย พี่หมีมา พี่หมีเข้ามา โอ้ผมตาย อ้าวแล้วหมีหายผมจะกดชุบพอดี เกิดใหม่เลยดีกว่า โอ้ไอหมีมานี่ นี่ไงหมี นี่ครับทุกคนหมีมีปลอกคอด้วย ผมเอาหมีจากที่ช่วยเด็กมาเลยมา เดี๋ยวผมต้องหลบหมาด้วย หมามันน่ากลัวเลยวิ่งเร็วกว่าหมีอีก ผมขี่ม้าได้ไหมไม่น่าขี่ได้นะ ถ้าขี่ได้ผมจะจับม้ามาด้วยเลยดีกว่า <laughs> แต่ตอนนี้เอาหมีให้รอดก่อน โอเคหมีหมีอย่าอย่าเพิ่งหนีเออมานี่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 มาโหจะตายผมจะตายแล้วหมีหมีมันไม่เข้ามาเนี่ย ทุกคนทำไงเลือดผมก็ใกล้หมดอ่ะเอาแบนดิตก็ได้อ้าวตาย โอเค จบแค่นี้ดีกว่าโอเคครับทุกคนเอาเป็นว่าบางตัวก็สามารถจับได้และบางตัวก็ไม่สามารถจับได้อย่างเช่นหมาอะไรแบบนี้มันจับยากเหลือเกินเพราะว่ามันน่าจะจับได้หมดแหละแต่ผมน่าจะกากไปอ่ะโอเคสิ่งที่ผมได้ในวันนี้ก็คือแมมมอสกับหมี polar bear โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนคลิปหน้าอย่าให้มีอีกนะคลิปจับแบบเนี้ยคลิปหน้าอาจจะจับอย่างอื่นที่ไม่ใช่สัตว์นะอย่างเช่นจับเด็กสี่คนมาใส่ในคอกเงี้ยโอเคอันนั้นน่าจะง่ายกว่าครับบาย